สวัสดีคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้เจอกัน 3 รอบแล้วนะฮะกับรายการ SET Face to Face นะครับ แต่ละสัปดาห์ก็จะหยิบเรื่องราวที่น่าสนใจมาร่วมพูดคุยกับแขกคนพิเศษของเราครับ วันนี้ตลาดหุ้นไทยจนถึงล่าสุดนี้ก็ยังติดลบอยู่นะครับ แน่นอนสิ่งที่เราแล้วก็อีกหลายประเทศทั่วโลกเลย ตอนนี้กำลังรอกันอยู่นะครับ ก็คือเรื่องของการเจรจาการค้ากับสหรัฐนะครับ บางคนก็หวังว่าจะให้จบกันก่อนเส้นตายคือต้องให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ 8 กรกฎาคม เพราะว่า 9 กรกฎาคมเนี่ยถ้าคุยไม่จบเขาจะกลับไปใช้ภาษีเดิมนะครับ หรือไม่งั้นก็อาจจะต้องมีการยืดระยะเวลาการพูดคุยออกไปก่อน บ้านเราเองความจริงก็ตั้งแต่ช่วงกลางคืนเมื่อคืนช่วงเช้ามืดวันนี้บางคนก็รอตามข่าวอยู่นะครับว่าเอ๊ะจะมีการคุยกันจบหรือยัง แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีข่าวคราวออกมานะครับว่าเราคุยกันเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นทั้งโลกก็ยังเหลือแค่ 3 ประเทศที่คุยกันจบคือสหรัฐอาณาจักรจีนแล้วก็เวียดนามนะครับอย่างที่ทุกท่านทราบข่าวกันไป เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อาจจะต้องมาประเมินกันหน่อยว่าโค้งสุดท้ายแล้วเนี่ยของการเจรจาการค้าเนี่ยแนวโน้มมันน่าจะออกมาลักษณะไหนบ้าง แล้วเราจะวิเคราะห์กันต่อด้วยนะครับว่า กับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีหุ้นกลุ่มไหนที่ได้ประโยชน์หรือว่าเสียประโยชน์ที่ต้องระมัดระวังกันบ้าง วันนี้ก็เลยเชิญมาพูดคุยกันกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่หัวหน้าสายงานวิจัยของบล.กรุงศรีครับพี่เอ็ดดี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับหลายคนรอคอยนะครับว่าจะได้ข้อสรุปกันเมื่อไหร่นะครับน่าจะใกล้แล้วล่ะฮะตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับมีข่าวคราวเพิ่มเติมไหม
ครับเพิ่งมี alert มาจากคุณทรัมป์เมื่อกี้นี่เองนะครับว่าเดี๋ยวจะส่งนะครับหนังสือไปให้ 10 ถึง 12 ประเทศนะครับใน
ครับ
คืนวันศุกร์นี้นะครับจริงๆก็คือวันศุกร์ของเขาแหละนะครับแต่บ้านเราคือช่วงค่ำนี้นะครับ
อืม ครับ อืม
ก็ ทั้งหมดเองก็จะมีในเรื่องตัวผลด้านภาษีนะครับตั้งแต่
ครับ
1 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นก็
อืม
คงต้องติดตามลุ้นกันนะครับว่าประเทศของเอเชียโดยส่วนใหญ่เองเนี่ยนะครับจะมีใครได้ข้อตกลงเพิ่มเติมบ้างนะครับหลังจากที่เราเห็นว่ามี3ชาติที่ได้ดีลแล้วนะครับก็คืออังกฤษแล้วก็จีนกับเวียดนามนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
จริงๆต้องบอกว่าภาพรวมเนี่ยมันค่อนข้างน่าสนใจนิดนึงนะครับ ในส่วนของตัวการมีข้อตกลงกันนะครับบอยคือต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยถ้าเราดูนะครับ มันเริ่มจากการที่ประเทศที่เป็นพันธมิตร
ครับ
นะหรือมหามิตรหลักๆเนี่ยได้ดีลก่อนก็คืออังกฤษนะครับ
ครับ อืม อืม
เป็นประเทศที่ จริงๆขาดดุลการค้ากับสหรัฐนะครับแล้วก็กำแพงภาษีเดิมก็คือ
อืม
10% นะครับ
ครับ
ก็มีการคุยเจรจากันแล้วก็ตกลงกันนะว่าจะเป็น 10% Universal Tariff ถาวรนะครับแล้วก็กำแพงภาษีออโต้ที่คุณทรัมป์เคยตั้งให้
ครับ
27% เนี่ยจะเวฟให้ 100,000 คันนะครับ
ครับ
ในส่วนตัวรถยนต์สัญชาติอังกฤษทั้งหมดนะครับแล้วก็ตามมาด้วย2ชาติที่ต้องบอกว่าอยู่ในกลุ่มที่ในเชิงของตัว ยุทธศาสตร์เนี่ยนะครับน่าจะเจรจายากที่สุดก็คือจีนกับเวียดนามนะครับแล้วก็2ชาตินี้ก็ได้ดีลออกมาในกรอบ
ครับ
30% นะครับสำหรับตัวจีนนะครับรวมของเดิม ซึ่งเจอตั้งกำแพงภาษีมา 25% ในช่วงทรัมป์
อืม
1.0 ก็เป็น
ครับ 55
55% นะครับส่วนตัวเวียดนามก็ได้มาที่ระดับ
ครับ
20% นะครับ
อืม
เมื่อกี้มันมีการเปรยนิดนึงครับว่าประเทศที่ได้ดีลส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะอยู่ในกรอบ 10-20%
ครับอืม
นะครับจากฐานภาษีเดิมก็ค่อนข้างชัดเจนว่า ก็คงจะได้กัน 10-20% นะครับใน 10-12 ชาติที่จะมีการประกาศออกมานะครับก็คงอยู่ในกรอบนี้แน่ๆนะครับอันนี้ก็คงเป็นอะไรที่เราคงต้องตามดูกันว่าใครจะได้ดีลอย่างไรบ้างครับผม
ครับ อืม ฮะ ครับ เบื้องต้นเนี่ยไทยอยู่ใน 10-12 ประเทศนี้ไหมครับเขาไม่ได้เอ่ยชื่อไทยออกมาเราก็หวังว่าเราจะอยู่แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่หรือเปล่า
ใช่ครับมีนักข่าวถามนะครับในทีมงานของสหรัฐแล้วก็ทางคุณทรัมป์เหมือนกันว่ามีชาติไหนบ้างเขาไม่ได้ตอบเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีจดหมายออกไป
อืม ครับ
10-12 ชาตินะในค่ำคืนวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวม
ครับ อืม
ก็น่าจะต้องติดตามกันนะครับอย่างใกล้ชิดแหละนะครับว่าในภาพรวมจะได้ดีลหรือยังไม่ได้ดีลนะครับสำหรับผู้แทนการค้าไทยที่เริ่มได้มีการหารือในสัปดาห์นี้ครับผม
ครับ อืม ครับงั้นจากข้อมูลจนถึงล่าสุดเนี่ยทางกรุงศรีเราประเมินยังไงบ้างครับในแต่ละ scenario ว่าเราจะได้ประมาณเท่าไหร่ 10% นี่คงหวังยากมากแล้วแหละแต่บางคนก็กลัวว่าเราจะไปได้เกินกว่าเวียดนามได้ที่ 20 หรือเปล่าความเป็นไปได้ในแต่ละทางเป็นยังไงบ้างครับ
ครับเอาแรกก่อนนะครับขอทีมงานดึงภาพขึ้นมานิดนึงนะครับ
ครับ
ทางเราเองเนี่ยประมองว่าเรื่องของตัวราคาสินทรัพย์โดยรวมเนี่ยนะครับน่าเจอจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับ
อืม
ในเรื่องตัวราคาสินทรัพย์เสี่ยงโดยรวมนะครับอันนี้เราเทียบเคียงกับตัว
ครับ เดี๋ยวพี่เอ็ด ดี้แชร์หน้าจอให้เรานิดนึงนะครับเดี๋ยวทางทีมงานจะช่วยดึงให้
ครับ เอ๊ะผมแชร์แล้วนะครับผมแชร์แล้วแต่ว่าทีมงานยังไม่ได้ดึงขึ้นมาหรือเปล่าครับ
ทีมงานเขาบอกว่ายังไม่ได้แชร์มาเดี๋ยวรบกวนพี่เอ็ดดี้แชร์เพิ่มมานิดนึงได้ไหม
เดี๋ยว stop เดี๋ยวแชร์ใหม่นะครับเดี๋ยวขอแชร์ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับก็คือเรามองว่าภาพของตัวราคาสินทรัพย์เนี่ยนะครับ
โอเคได้
น่าจะ bottom out ไปแล้วนะครับเพราะว่า
ครับ
อย่างที่เราทราบกันว่า headwind หลักของการลงทุนในปีนี้คือ
อืม อืม
reciprocal tariff นะครับ
ครับ
ช่วงที่2ถึงวันที่9เนี่ยก็คือ tariff shock
อืม
ราคาสินทรัพย์ลงมาก่อนเลยครับเพราะว่าทุกคนก็จะประเมิน downside เศรษฐกิจนะครับแต่ว่า ระดับกำแพงภาษีตรงนั้นเนี่ยคือ severe case ที่จะเกิดขึ้นนะคือกรณีแย่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยเองที่ 36% นะครับหรือแม้แต่จีนเองที่
ฮะ
54% นะตรงนั้นคือจุดที่แย่ที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมคือราคาสินทรัพย์เนี่ยมันลงมาตอบรับว่าภาษีจะสูงระดับนั้นไปเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ
อย่างบ้านเราเองเนี่ยก็อิงกับเศรษฐกิจไทยที่น่าจะโต 1.3 เพราะมีการประเมินกันในช่วงนั้นเลยครับว่า
ครับ
GDP อะไรจะโตแค่ 1.3 ถ้าเจอภาษีระดับนั้นนะครับอันนี้เป็นจุดที่บ่งชี้นะว่าราคาสินทรัพย์เนี่ยมันตอบรับล่วงหน้าไปแล้วนะครับ
อืม
ภาพของการฟื้นตัวมันจะคล้ายๆกับช่วงโควิด -19 นะตอนนั้น bottom คือล็อกดาวน์
ครับ ครับ
หลังจากนั้นคืออะไรครับ หลังจากนั้นก็คือภาพของการที่ เล่นกับตัวนโยบายการเงินนโยบายการคลังที่ต้องเข้ามาประคองเศรษฐกิจครับเศรษฐกิจหลังจากนั้นเนี่ย1ปี2ปียังไม่ได้ดี
อืม อืม
แต่ว่าเป็นการกลับสถานะเป็น time frame ของการ re-rate phase นะครับก็คือเป็นภาพของการที่ดึงสถานะกลับจากราคาสินทรัพย์ที่มันต่ำลงมาแล้วนั่นเองนะครับมีการ
ครับ อืม
set up position เรียบร้อยภาพของตัวการดึงสินทรัพย์เนี่ยเกิดขึ้นต่อเนื่องจากความคาดหวังเชิงบวกนะครับแล้วก็ในช่วงนั้นก็คาดหวังในเรื่องตัววัคซีนนำไปสู่
ครับ
reopening เปิดเมืองนะครับ
ครับ
รอบนี้เหมือนกันครับมันจะเก็งกันในเรื่องของตัว คาดหวังว่าจะมีดีลนะครับแล้วก็นำไปสู่การเปิดการค้าระหว่างกันนะครับเป็นรายประเทศไปนะครับเพราะฉะนั้นราคาสินทรัพย์เนี่ย
ฮะ
ในฉากทัศน์หลักคือ bottom out ไปแล้วนะครับเกือบทุกประเทศ
ครับ
ถ้าประเทศไหนจะมี low ใหม่ เป็นเรื่องส่วนตัว เป็น factor ส่วนตัวนะครับ
อืม อืม
ซึ่งภาพตัวกำแพงภาษีเนี่ยมันก็ดำเนินมาเรื่อยๆนะอย่างที่เราเห็นกันนะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นระดับที่สูงสุดที่จะเจอกันนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับเรามองไงบ้างพอเห็นจีนนะครับซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของสหรัฐที่ 30% นั่นหมายความว่า
ครับ
severe case ของทุกประเทศตอนนี้คือ 30% ครับ นะครับแต่ว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ
อืม อืม อืม
ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับถัดมาคืออะไรครับก็คือเวียดนามนะครับที่ได้
ครับ
20% เนี่ย
เออ
บอกได้ยากว่าดีหรือไม่ดี
ครับ
เป็น reference base นะของเอเชียนะครับในฝั่งตัว
ครับ
Southeast Asia ที่ต้องแข่งขันกันว่า
อืม
จะต้องได้ดีลที่ดีกว่าเวียดนามนะครับหรือว่าเท่าเวียดนามเป็นอย่างน้อยเพื่อให้เกิดการแข่งขันได้นะครับเพราะฉะนั้นในแง่ฉากทัศน์หลักเนี่ยเราให้โอกาสนะครับ
อืม อืม ครับ
65% ครับ ว่าจะได้เทียบเท่าหรือดีกว่าเป็นอย่างน้อยนะครับ
ครับ
จาก framework เนี่ย 2-3 เรื่องด้วยกันครับอันแรกคือ สิ่งที่สหรัฐกังวลมากเนี่ยคือเรื่องตัวการสวมสิทธิ์นะครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าเอ๊ะเราเองเนี่ยนะครับเรื่องการสวมสิทธิ์เนี่ยเราอาจจะคุยกันว่าเอ๊ะอาจจะมีไม่มีนะครับสัดส่วนเท่านั้นเท่านี้แต่ overall โดยรวมเนี่ยนะครับเราน้อยกว่าเวียดนามนะครับ
อืม
มากพอสมควร
อืม
นะครับแล้วก็มันเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ที่ทีม ไทยแลนด์นะครับผู้แทนการค้าไทยเนี่ยไปเจรจาด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะทำให้ตัวดีลของบ้านเราเองเนี่ยมีโอกาสที่จะดีกว่านะครับอันที่2นะครับผมมองในเรื่องตัวประเด็นของอินโดไชน่าเนี่ยนะครับ
ครับ
สหรัฐเองเขามองไทยเนี่ยนะครับเขามองไทยนะ เป็น strategic ในเรื่องตัวความมั่นคงระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับอันนี้ผมเลยคิดว่าไม่อาจจะเป็นopportunity นะครับอันที่3ก็คือภาพของตัว trade balance เราไม่ได้เกินดุลกับสหรัฐนะครับมากเท่าเวียดนามเรายังมีการนำเข้าสินค้าของสหรัฐบ้างนะครับแล้วก็ทางทีมไทยแลนด์ก็มีเรื่องการ
ครับ
negotiate ที่จะเอานะครับการนำเข้าสินค้าสหรัฐบางอย่างเข้ามาเพิ่มเติมนะครับและสุดท้ายในเรื่องตัวการใช้บริการเทคโนโลยีเนี่ยเราก็มีการ
อืม ฮะ
consume การบริโภคนะครับหรือว่าใช้บริการของตัวฝั่งสหรัฐค่อนข้างเยอะ ผมเลยมองว่า ประเด็นหลักๆประมาณนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีการ negotiate เพิ่มเติมเนี่ยเราอาจจะได้ดีลเทียบเท่าเวียดนามหรือดีกว่าเป็นอย่างน้อยก็เป็นที่มาครับว่ากรณีดีสุดเนี่ยนะครับอันนี้คือ ไม่ได้คาดหวังนะครับแต่ถ้าได้มา 10-15 เนี่ยถือว่าตลาดหุ้นจะตอบรับเชิงบวกนะครับ
ครับ
ภาพการ re-rating 3-5% จะเกิดขึ้นนะครับ
อืม
หุ้นอย่างพวกนิคม นะครับหุ้นอย่างพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับส่งออกเกษตรเนี่ยจะวิ่งแรงนะครับเช่นเดียวกับตัว
ครับ ครับ
พลังงานเพราะว่า ถ้าเป็นเคสนี้เนี่ยผมว่าเราคงต้องนำเข้าพวก LNG base เยอะนะครับเพราะฉะนั้นพวก
อืม
energy sector อาจจะได้ประโยชน์เชิงบวกนะครับในกลุ่มที่อิงกับตัวต้นทุนพลังงานที่อาจจะถูกลงนะครับ
อืม ฮะ ครับ
อันที่2เนี่ยครับคือเป็นระดับที่ผมคิดว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงแล้วกันนะครับ ก็ 15% 18% ดีกว่าเวียดนามเล็กน้อยเนี่ยตลาดหุ้นไทยจะตอบรับเชิงบวกนะครับ
ครับ
นิคมเราก็จะแข่งขันได้เทรนด์ FDI ยังเข้ามานะครับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ก็ไปต่อนะครับพวกนำเข้าสินค้าพวก IT นะครับ พวกนำเข้าก๊าซจะได้ประโยชน์เชิงบวกนะครับ
ครับ
ส่วนฉากทัศน์ที่3เนี่ยคือเท่าๆเวียดนามอันนี้ผมว่าตลาดเฉยๆนะครับก็คือกลางๆอาจจะไม่ได้ตอบรับ
อืม อืม
บวกหรือลบแต่ว่าก็จะดูเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆเพิ่มเติมเช่น
ครับ
อินโดนะครับมาเลนะครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะรวมไปถึงอินเดียด้วยว่าเราดีลดีกว่าหรือแย่กว่านะครับก็จะทำให้ภาพตลาดเองออกมาในเชิงกลางๆนะครับ
อืม ครับ
แต่ฉากทัศน์ที่4กับที่5เนี่ยออกมาในเชิงที่ต้องบอกว่าได้ดีลแย่กว่านะครับก็คือยังคุยไม่จบนะครับอันนี้ตลาดหุ้นไทยอาจจะมีโอกาสกระแทกลงไปต่ำกว่า
เออ
1,100 รอบหนึ่งแต่ว่า
ครับ
กรณี severe case เนี่ยผมว่าไม่หลุด 1,050 จุดบวกลบนะครับเพราะว่าตัวนั้นมันคือตอบรับในเรื่องตัวทั้งความเสี่ยงการเมืองรอบหนึ่งทั้งในส่วนตัว
อืม ครับ
tariff shock ที่ 36% รอบหนึ่งนะครับแต่ว่า2ฉากทัศน์เนี่ยนะครับ4กับ5เนี่ยดอกเบี้ยนโยบายบ้านเราจะลงเร็วนะครับเพราะฉะนั้นในแง่กลยุทธ์เองเนี่ยตลาดมันคง
อืม
ลงกันเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าเวลาดึงพยันกลับให้อิงกับหุ้นที่ได้ประโยชน์จากตัววงจรดอกเบี้ยลงนะครับ
อืมครับ
ในฉากทัศน์ที่4กับฉากทัศน์ที่5ครับผม
ครับเอา ไปแนะนำที่กลยุทธ์การลงทุนในหุ้นกลุ่มที่อาจจะต้องหลีกเลี่ยงหรือว่าหุ้นที่ได้ประโยชน์ในฉากทัศน์ที่3 4 5หน่อยสิครับ
ครับจริงๆหุ้นที่ได้ประโยชน์ฉากที่3 4 5เนี่ย มันคือกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากวงจรดอกเบี้ยลงครับเพราะว่าชัดเจนว่าถ้าเกิด ตัวแต้มต่อด้านกำแพงภาษีเราไม่ดีนะครับแน่นอนว่า
ครับ
trade volume เราเสี่ยงที่จะชะลอตัวลงนะครับเพราะฉะนั้นกลไกในเรื่องนโยบายการเงินเนี่ยจะต้องเร่งตัวครับดอกเบี้ยจะลงนะครับจากที่เคยคาดการณ์กันว่าจะลง
อืม ครับ
1-2 ครั้งเนี่ย
ครับ
อาจจะลงเร็วกว่านั้นแล้วก็มากกว่านั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นตลาดจะพักตัวไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นอย่างพวกกลุ่ม
อืม
Finance นะครับกลุ่มโรงไฟฟ้ากลุ่ม ICT นะครับที่
ครับ
sensitive เชิงบวกต่อดอกเบี้ยลงหรือว่าหุ้นที่มี
อืม
หนี้นะครับในฝั่งตัว โครงสร้างหนี้ค่อนข้างเยอะนะครับอย่างพวก
อืม
CPALL พวกนี้ก็จะได้ประโยชน์เชิงบวกนะครับ
ครับ
แต่มันจะมีมุมนึงนะครับ ในทุกฉากทัศน์เลยนะมันจะมี sector หนึ่งที่มันมีโอกาสที่จะเป็น ภาพบวกหมดนะครับไม่ว่าจะออกมาสถานการณ์ไหนนะครับ
ครับ
คุณบอยรู้ครับว่า sector อะไรนะครับก็คืออันแรกคือค้าปลีกครับคือค้าปลีกมันไม่ได้กระทบจาก
เดาไม่ออกเลย เออ
ภาพนะครับ ฉากทัศน์ที่1 2 3 4เลยนะครับ
เออ
โดยภาพรวมมันเป็น sentiment ล้วนๆผมเลยคิดว่า sector เนี้ยนะครับไม่ว่าจะออกมาในเคสที่ดีมันก็จะขึ้นแบบ relative
ครับ
ออกมาในเคสที่แย่มันจะเป็นที่ของการพักนะครับว่า domestic sector กระทบน้อยเพราะฉะนั้นหุ้นอย่าง
อ๋อ อืม
CPALL เนี่ยจะเป็นจุดที่ใครที่ไม่แน่ใจอาจจะมอง position ตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วอีก2 sector คือ ICT นะครับกับ sector ของ
อืม
โรงไฟฟ้านะครับ
ครับ
ถามว่า ICT ได้ประโยชน์เชิงไหนถ้าเกิดได้ดีลที่ดีนะครับอันแรกก็คือ ถ้าได้ดีลที่ดีหรือว่าดีมากๆเนี่ยมันน่าจะมีการนำเข้าสินค้านะครับพวก IT อะไรจากสหรัฐ นะครับเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับนั่นหมายความว่ากำแพงภาษีมันอาจจะ
อืม ครับ
น้อยลงหรือว่าคลายขึ้นนั่นหมายความว่าอาจจะมีต้นทุนการนำเข้าสินค้า
อืม
ICT ที่ถูก
ฮะ
ภาพพวกนี้นะครับ sector พวกนี้อาจจะ perform ขึ้นนะครับ ในทางกลับกัน ถ้าเกิดได้ดีลที่ไม่ดีนะครับดอกเบี้ยก็จะลงเร็วนะครับด้วยความที่ cash flow ของตัว sector ICT เนี่ย
ครับ
มีความแข็งแรงแล้วก็เป็น domestic sector นะครับกลายว่าจะได้ภาพเชิงบวก
อืม
กลายว่า ICT เนี่ยครับไม่ว่าจะออกมาเกลี่ยด้านไหนก็มีโอกาสที่จะ perform ได้ในแง่มุมใดมุมหนึ่งทั้งหมดนะครับเช่นเดียวโรงไฟฟ้าเหมือนกันครับถ้าจะได้ดีลที่ดีต้องนำเข้า
ครับ
LNG เยอะนะครับนั่นหมายว่าต้นทุนของแก๊สนะครับ
อืม
น่าจะลดลงนะครับก็หมายความว่ากลุ่ม
ครับ
โรงไฟฟ้าก็จะมีกำไรที่ดีขึ้น margin ที่กว้างขึ้นนะครับส่วนในฉากทัศน์ที่ถ้ามันได้ดีลไม่ดีล่ะหุ้นอาจจะลงก่อนแต่ว่าเดี๋ยวจะฟื้นขึ้นมาจากวงจรดอกเบี้ยที่ลงเร็ว
อืม อืม ครับ ครับ
นะครับก็ประมาณนี้ครับผม
โอเค
3 sector ครับที่อาจจะโอเคในสถานการณ์ที่
อืม
เราไม่รู้จะไปทางไหนดีนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดในเชิงตัวรายละเอียด
<chuckles> ใช่
detail เนี่ยฉากที่ดีมันก็จะเกลี่ยไปในขาตัวนิคมนะครับ ตัว ปิโตรเคมีนะครับอะไรพวกนั้นนะครับหรือว่ากลุ่มอื่นๆแต่ว่าถ้าฉากที่ไม่ดีนิคมก็โดนเทกระจาดแน่นอนนะครับผม
ครับ อืมเห็นด้วย
ครับ ครับผม
พี่กังวลไหมครับว่าถ้าสมมุติว่าเราได้ภาษีตัวเลขที่มันไม่ดีจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่ในระยะสั้นที่ตลาดหุ้นมันอาจจะถูกกระแทกลงมาแต่มันจะทำให้ไทยยิ่งเสียความสามารถในการแข่งขันในระยะยาวไปอีกเลย
ครับอันนี้ต้องบอกแบบนี้ครับว่าถ้าแย่เนี่ยต้องดูว่าแย่ในระดับไหนนะครับถ้าแย่ยังแข่งขันได้ไม่ได้
อืม
diff ไปจากตัวเวียดนามหรือประเทศเพื่อนบ้านเยอะเนี่ยนะครับ
ครับ
จริงๆเอฟเฟกในเศรษฐกิจของ พวกประเทศเอเชียโดยส่วนใหญ่ระยะยาวเนี่ยไม่กระทบเยอะนะครับ
ครับ
จริงๆในเชิงตัว การวิเคราะห์ความอ่อนไหวแล้วกันนะครับเอฟเฟกโดยรวมถ้าเกิดสหรัฐตั้งกำแพงกับเราเยอะเนี่ยนะครับ เราเนี่ยเอฟเฟกน้อยกว่าสหรัฐใน
อืม
ภาพ5ปีถึง10ปีนะครับเพราะว่ามันยังมี
ครับ
structure ของตลาดอยู่ที่จะสามารถ diversify ได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่า
อาๆ
short term ก็คือ เจ็บปวดไปก่อนนะครับแต่
ครับ
long term เองเนี่ยเจ็บไม่มากเพราะว่า
อืม
ผลิตภัณฑ์คุณยังมีโอกาสที่จะขายได้ใน
อืม
กลุ่มประเทศคู่ค้าอื่นๆนะครับแต่สหรัฐเองเนี่ยคือเจ็บเลยนะครับเจ็บเลยอันนี้ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ต้องบอกว่า
ครับ ครับ
ตอนนี้สหรัฐก็คือดำเนินนโยบายเนี่ยค่อนข้างเสี่ยงก็เลยเป็นที่มาว่ามุมมองโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ มันอาจจะโน้มเอียงมาในขาที่ ตอนนี้นะครับคุณทรัมป์พร้อมจะให้ภาษีกับทุกประเทศโดยส่วนใหญ่
ครับ
แล้ว rate จริงๆเนี่ยน่าจะเป็น 10-20% เพราะว่าประเทศที่เขาเป็นเป้าหมายหลักๆเนี่ยมันได้ดีลออกไปเรียบร้อยแล้ว
อืม เออ ครับ
มันมีโอกาสมากที่เป็น 10-20% เพียงแต่ว่า ทีนี้ผมไม่กล้าที่จะให้มุมมองที่ออกเชิง positive มากนักกับผู้ลงทุนเนี่ย มันคือเรื่องที่เขาเพิ่งแถลงเมื่อกี้นะครับว่ามันมี 12 ประเทศที่อาจจะได้
ครับ
จดหมายนะครับก็หมายความว่าถ้า
อืม
12 ประเทศเนี่ยถ้าเรายังไม่อยู่นะครับมันก็เป็นความไม่แน่นอน
เออนั่นน่ะสิ
นะครับ คือแล้วพอถ้าเกิดเป็นประเทศอื่นๆเนี่ยต้องมานั่งดูกันสมมุติถ้าเกิดเป็น อินโดเป็นมาเลได้
อะฮะ
10% เนี่ยอันนี้เหนื่อยเลยนะเรายังไม่ได้ดีลเนี่ยนะครับ
เออ ใช่
กลายว่ามันจะตีเป็นลบก่อนเลยนะมันจะไม่ได้มองเวียดนามแล้วนะครับ
อืมอืม
คนที่ได้ก่อนเนี่ยเป็นแค่เป็น base ให้คนอื่น
ครับ
ตามนะครับไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดี
ครับ
แต่ถ้ามีชาติในเอเชียชาติใดชาติหนึ่งนะที่ไม่ใช่สิงคโปร์มาได้ 10เนี่ยแล้วเรายังไม่ได้ดีลเนี่ยอันนี้จะกลายเป็นลบทันทีนะครับอันนี้ทุกคนจะเข้าใจ
อืม อา
คือตอนแรกผมคิดไว้แบบนี้ก่อนที่คุณทรัมป์จะแถลงเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
อา ครับ
ก่อนที่ข่าวของบลูมเบิร์กจะ
ครับ
alert ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าวันนี้เขาจะให้มาหมดเลย 60 ประเทศครับ
อืม
<laughs> ผมคิดว่าเขามีธงในใจแล้วว่าจะให้เท่าไหร่เขาเห็น
อืม
ตัวข้อเสนอทุกประเทศเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะประกาศมาเลยทีเดียวอะไรเงี้ยตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบนั้น
อา ครับ
แต่พอเห็นข่าวเมื่อกี้นี้เอ้ยบอกว่ามีแค่ 10-12 ประเทศเนี่ยก็เลยแบบ
อืม
แอบไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ
ต้อง อืม
เราจะอยู่ในตรงนั้นไหมนะครับ แล้วก็ใน
อืม
10-12 ประเทศโอเค ถ้ายังไม่มี อาเซียนเลย
ครับ
อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ
อา
แต่ถ้าเกิดมีอาเซียนมาชาติใดชาติหนึ่ง
แต่ถ้ามันมีคู่แข่งเราเอออันเนี้ย
แล้วได้ 10ได้ 15 มาเนี่ย
อันนี้หนักเลย อืม
เราก็จะแบบแอบต้องคิดกันต่อนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เลยเป็น
อืม
uncertainty ที่ไม่แน่ใจตอนนี้นะครับ
ครับ
หลังจากที่ก่อนเข้ารายการเนี่ยเพิ่งอ่านข่าวของ Bloomberg แล้วเห็นมันมี alert ขึ้นมาครับผม
เออ ถ้าเป็นออกมาในแง่ว่ายังไม่ได้ข้อสรุปเหรอครับเลื่อนออกไปก่อนแบบเนี้ยตลาดมันจะแช่นานไหม
ครับ จริงๆตลาดจะเล่นกับ factor อื่นครับอย่างที่คุยกับบอยไปว่าถ้ายังไม่ได้ดีลไม่เป็นไร แต่ชาติอื่นในเอเชียนะครับในอาเซียนแล้วกัน Southeast Asia เนี่ยนะครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต้องยังไม่ได้ด้วยนะ
ครับ
ครับยังมีชาติใดชาติหนึ่งออกมาได้นะครับแล้วได้
อืม
10%เนี่ยไม่ดีอะแต่ถ้าเป็นมาเลเซียเป็นอินโดได้ดีลแต่ 20%เท่าเวียดนาม
อืม ครับ ครับ ครับ
อันนี้ไม่เป็นไร
อืมอืม
ยังเป็น reference base เหมือนเดิม
อืมอืม
ยังไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ
โอเค
ก็คือยังอยู่หมวดของการเจรจา แต่ว่าถ้าเกิด เราไม่ได้แล้วมีคนได้ แล้วคนนั้นเขาได้ดีลที่ดีกว่าเวียดนาม
อา ครับ ครับ
อันเนี้ยนะครับมันจะเป็นจิตวิทยาที่อาจจะต้องตีความกัน โดยเฉพาะถ้าเป็น 10%เนี่ย
อืม อืม
เป็นลบแน่ๆ แต่ถ้าเป็น 15 18 มันอาจจะยังพอมอง
อืม
optimistic ได้ว่าเอ้ยยังเจรจาอาจจะได้ก็ได้อะไรประมาณนี้ครับผม
ครับ ครับ อืม
ครับผม
น่าจะเป็นสุดสัปดาห์ที่ลุ้นกันเหนื่อยมากในหลากหลายมุมเลยเนี่ยนะครับ
<laughs>
<chuckles> มันมีอีกเรื่องหนึ่งมีอีกมุมหนึ่งก็คือคนก็ยกตัวอย่างจากเวียดนามเหมือนกันว่าเขายอมแลกอะไรต่างๆนานาเยอะมากเพื่อให้ได้อัตราภาษี
ครับผม
20%เนี่ยนะครับยกตัวอย่างเช่นการต้องเปิด เสรีการค้าต้องให้สินค้าอเมริกาไหลเข้ามาได้ง่ายๆไม่มีภาษีด้วยเนี่ยถ้าไทยต้องเสนออะไรแบบนั้นด้วยเนี่ยบางคนก็บอกว่ามันอาจจะเข้ามากระทบกับบางอุตสาหกรรมบางภาคส่วนในบ้านเราได้เหมือนกันตรงนี้เรามองเป็นความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับจริงๆต้องบอกว่ามันมีโอกาสที่เราจะรีวิวในเรื่องตัวกำแพงภาษีบางประเภทอยู่แล้วนะครับ
อืม
เพราะว่าจริงๆเนี่ยทีมไทยแลนด์เขาได้ทำ study เรื่องนี้อยู่แล้วเนาะเขาเห็นเหมือนกันว่า trade partner ที่ดีของเราก็คือสหรัฐเนี่ยนะครับเราก็เพิกเฉยกับเขามานานเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาทำการค้ากับเรามาดีมาโดยตลอด
อืม ครับครับ
และหลังจากนั้นเองเนี่ยเราก็ไปทำ free trade agreement กับบางประเทศนู่นนี่นะครับหลายๆส่วน
อาอา
ซึ่งเราก็ให้สิทธิทางภาษีกับ ประเทศที่เป็นคู่ค้าใหม่ค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นเขามองเหมือนกันว่ามันจะมีบางสินค้าที่อาจจะมีการรีวิวนะครับจะต้องมีการประเมินใหม่อย่างเหมาะสม
ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่น อย่างเรื่องตัวเราให้สิทธิ์ในเรื่องตัวรถยนต์ไฟฟ้ามาลงทุนในบ้านเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมว่าจริงๆเรื่องพวกนี้เราก็สามารถให้สหรัฐได้หรือว่าบางภาษีที่
อืม
เราอาจจะ free trade กับบางประเทศเนี่ยนะครับก็ต้องชาร์จให้แฟร์กับตัวสหรัฐเหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับแต่ถามว่าเราต้องหมดหน้าตักเหมือนเวียดนามไหมผมว่าไม่เพราะเวียดนามเองเนี่ยถ้าเราไปดูสัดส่วนการเกินดุลเขาเยอะนะครับ
ครับ
เทียบกับตัวสหรัฐเนี่ยแล้วก็การ consume สินค้าจากสหรัฐแทบไม่มีเลยนะครับเวียดนามเนี่ยแล้วก็ในเรื่องตัว
อืม
สวมสิทธิ์นะครับที่ส่งสินค้ามา rebrand แล้วส่งออกเนี่ยของเวียดนามก็มีค่อนข้างเยอะนะครับสัดส่วนเนี่ยอาจจะ
ครับ ครับ
40-50% เลยนะครับก็ต้องบอกว่าโดยภาพรวมเองเนี่ยมันเลยเป็นที่มาว่าเขาเอง
อืม
ยังต้องการตลาดจากสหรัฐเนี่ยนะครับ
อืม
มันก็เลยเป็นความพยายามที่ต้องทำนะครับในเชิงที่aggressive หน่อยในเรื่องของ policy แล้วก็อาจจะต้องเป็นเรื่อง
ครับ ครับ
adjust เรื่องอื่นๆประกอบ
อืม
จริงๆมันมีเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่า มันเป็น wording ที่ทางทีมกลยุทธ์เราเห็นแบบไม่เป็นทางการนะครับว่าไอตัวการตั้งกำแพงภาษีคุณทรัมป์นะครับ ที่ตั้งกับเวียดนามเนี่ย20%เนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยอันนี้ผมยังไม่เห็นในเชิง fact ว่าจริงๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆไหมนะครับ
ครับ ครับ
20%เนี่ยเขาบอกเวียดนามควรจ่ายด้วยนะ ครับ
อ๋ออืม
คือตั้งกำแพงตัวเองอะแต่ว่าคุณชาร์จราคาตัวเองขึ้นมานะครับ
อืมอืม
ไม่ใช่เป็นสหรัฐต้องมาจ่ายแพงในสินค้าของเวียดนามเพิ่มขึ้น นะครับ
อ๋ออ๋ออย่างนี้นี่เอง
พอนึกภาพออกใช่ไหมครับเพื่อลดการ
อาก็คือเป็นคนแบกภาษีทั้งหมดแล้วคนอเมริกาได้สินค้าในราคาเดิมแบบนี้เงินเฟ้อไม่ได้เพิ่มด้วยอย่างงี้เหรอครับ
ขาดดุลเพิ่มเติม ใช่สินค้าราคาเดิมครับแต่ว่าคุณต้องรับผิดชอบเรื่องภาษีตรงเนี้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ได้เป็นทางการซึ่งเรากำลังเช็คอยู่เฮ้ยมันจริงไหมแต่ว่าเราเห็น
อืม
wording นี้นะครับซึ่งเราก็ลองดูเหมือนกันว่าเฮ้ยโอ้ดีลตัวนี้คือมัน
อืม
aggressive มากนะครับในฝั่งตัวเวียดนามนะครับแต่ว่า
เออ
ต้องบอกว่ายังไม่ official ด้วยกันเดี๋ยวขออนุญาตว่าเดี๋ยวต้องไปศึกษาเพิ่มเติมแต่ว่าเห็นนะครับเห็นประเด็นนี้ขึ้นมาครับผมครับ
เออโอเค อืม โอ้ถ้ายอมขนาดนี้จริงนี่คือหมดหน้าตักของแท้เลยนะโอ้โฮแล้วแบบบางคนไป
<laughs> ครับผม
mention ถึงเรื่องของพวก ผู้ประกอบการเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยครับเพราะว่าอเมริกาเขาก็เด่นเรื่องนี้ถ้าสินค้าเขาไหลเข้ามาในบ้านเราเยอะๆพวกนี้จะถูกกระทบไหมในมุมพี่
ครับ ก็คงกระทบครับก็มันก็ต้องบอกว่า supply มันเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
ราคามันก็อาจจะกระทบผู้ประกอบการในบ้านเราแต่ผมคิดว่า ทางการเองก็จะมีระดับในการ protect ระดับหนึ่งนะครับมันคือเรื่องการเจรจาต่อรองก็เป็นไปได้นะครับ
ครับ ครับ อืม
คงพยายามที่จะนำเข้าพวก เขาเรียกว่าสินค้าเกษตรก่อนนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะมาดูเรื่องกลุ่มโปรตีนผมว่าเขาพยายาม protect ระดับนั้นนะครับ
อืมอืม
อย่างตัวอังกฤษเองเนี่ยที่ได้ดีล 10% เนี่ยเขาก็นำเข้าเอทานอลจากสหรัฐเพิ่มขึ้นนะครับของบ้านเราเองเนี่ยถ้า
ครับ
consume ในส่วนตัวพวก LNG ได้นะครับแล้วก็
อืม
ต้นทุนการขนส่งนะครับมันไม่ได้สูงมากแล้วเข้ามาแล้วมันโอเคเนี่ยซึ่งเราเป็นประเทศที่
ครับ ครับ
บริโภคน้ำมันนะเรา deficit ในเรื่องตัว energy อยู่นะหลายคนยังงงมากว่าบ้านเราเองเนี่ยมีทั้งปตทกรุ๊ปมีโรงกลั่นมากมายนะครับคิดว่าเราผลิตน้ำมันเพียงพอจริงๆเนี่ยไม่พอนะครับต้องเข้าใจภาพนี้ก่อนนะครับสัดส่วนเนี่ย60-40
อืม ใช่ ใช่ อืม อืม
เลยที่เรายังต้อง import เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเวลาราคาน้ำมันขึ้นเองเนี่ยอาจจะเห็นหุ้น
ครับ
energy ดีแต่ว่าเชิง structure ต่อ GDP เองเนี่ยมันเป็นเอฟเฟกต์ลบนะเพราะเรา
อืม
trade deficit ในเรื่อง energy เราขาดดุลนะครับ
ครับ ครับ
จะได้เข้าใจภาพตัวนี้ อันนี้ก็ต้องตามกันซึ่งตรงนี้ผมว่าเป็น volume ที่มันได้ไซส์พอสมควรครับ
อืม
แต่ต้องตามดูนิดนึงว่าเอ๊ะเราจะทำได้ขนาดไหน อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงตัวพวก ภาษีสรรพสามิตบางส่วนอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
เรื่องตัว สินค้าพวกอาจจะเป็นพวกแอลกอฮอล์สุราอะไรที่
ครับ
จริงๆบางส่วนเราผลิตไม่ได้อะนะครับเราอาจจะ
อืมอืมอืม
ตั้งกำแพงน้อยลงหรือว่าอาจจะเปิดฟรีขึ้นก็ได้ อันนี้ผมแค่นั่งคิดไปนะอย่างเช่นพวกไวน์อะไรพวกเนี้ยนะครับบ้านเราก็ไม่ได้เป็นประชาติที่แบบผลิตไวน์นำเข้ามาก็อาจจะไม่ได้กระทบมากหรือเปล่าในเรื่องตัวผู้ผลิตในประเทศนะครับอะไรพวกนี้นะครับผมว่าในรายสินค้าเนี่ยทีมไทยแลนด์เขาน่าจะมีข้อมูลอยู่เยอะที่จะต้องไปเจรจาอยู่แล้วครับผม
อืม ครับ ครับ อืม อาโอเค ได้ครับงั้นเดี๋ยวรอลุ้นกันงั้นมาถามในเชิงกลยุทธ์บ้างครับวันนี้ถ้าดูจากตลาดหุ้นไทยมันก็อาจจะนิ่งๆทรงๆและปริมาณการซื้อขายก็ค่อนข้างน้อยมากผมเชื่อว่าหลายคนก็จับต้นชนปลายไม่ถูกเพราะว่าไม่รู้จริงๆว่ามันจะออกมาในหน้าไหนเราแนะนำเชิงกลยุทธ์วันนี้ยังไงบ้างครับต้องลดพอร์ตลงไปบ้างหรือเปล่าเพราะว่าสุดสัปดาห์นี้อาจจะรู้เรื่องรู้ราวกันละ
ครับ ครับจริงๆก็ต้องบอกว่ามันคือความไม่แน่นอนนะใน short term แต่ว่าท้ายสุดมันจะมีบทสรุปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ
อืม
เวลาพูดถึงว่ามีบทสรุปนั่นหมายความว่า direction จะเกิดนะถ้านึกภาพไม่ออกให้นึกถึงประเด็นการเมืองไว้นะครับตลาดมันมักจะเป็นแบบนี้นะมันจะมีการ
ครับ
protect risk ล่วงหน้ามานะครับล่วงหน้าล่วงหน้ามานะครับ
อืม
แล้วพอเกิดเคสเกิดประเด็นอะไรที่มันเป็นจุดที่เขาคิดว่าเดี๋ยวมันจะมานำมาสู่บทสรุปด้านใดด้านหนึ่งแบบนี้นะครับ
ครับ
มันมักจะเป็นการดึงสถานะกลับนะครับ
อืม
ซึ่งผมชวนนักลงทุนคุยกันแบบนี้นะครับจริงๆเนี่ยกลับไปที่ภาพแรกที่บอกไปนะครับว่า ราคาสินทรัพย์เนี่ยมันควรจะ bottom ไปเป็นส่วนใหญ่ทุกประเทศเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
นะครับเพราะว่าคุณโดน tariff shock ที่ภาษีแรงที่สุด
อืม
ในแง่ตัว sentiment ความรู้สึกและ affect พอสิ่งนั้นเกิดขึ้นทุกคนจะต้องประเมินในกรณีdownside drawdown เต็มที่ไว้ก่อน
ครับ
นะครับอันนี้เข้าใจภาพนี้ทุกคนจะเข้าใจนะครับ
อืม
ซึ่งตลาดหุ้นไทยหลังจากนั้นนะครับหลังวันที่ 9 เมษายนเนี่ยฟื้นนะครับและนำตลาดหุ้นอื่นๆด้วยครับบอยดีดขึ้นมาจนถึงวันที่
ครับ
13 พฤษภาคมเนี่ย
อืม
16% นะเราอยู่ใน top 5 นะครับของเอเชียเลยนะครับแต่คุณบอยทราบใช่ไหมครับว่าหลังจากนั้นวันที่
อืม
14 พฤษภาคมต้นมาเนี่ยหุ้นไทยมันสวิงลงมาเรื่อยๆ
ครับ
นะครับถามว่ามันเกิดจากอะไรนะครับมันเป็นรอยแยกที่เราเกิด เขาเรียกอะไรอ่ะ วิ่งแปลกแยกออกจาก EM เอเชียนะครับเพราะ
อืม
เรามีความเสี่ยงด้านการเมืองนะครับเพราะทุกประเทศนักลงทุนเขารู้กันว่าเวลามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือนโยบายการคลังต้องเข้ามาช่วยนโยบายการเงินก็ต้องเข้ามา
การเมืองครับ
support
ฮะ
พอมันเห็นว่าเฮ้ยถ้า uncertainty ด้านการเมืองมันมานั่นหมายความว่านโยบายการคลังมันจะสะดุด
ครับ
นะครับมันก็เลยเป็นการปรับ position มา
ครับ
ซึ่ง draw down จากวันที่ 14 เนี่ยหุ้นลงมา
อืม
100% ซึ่งตรงนี้มัน price in ในเรื่องตัวความเสี่ยงการเมืองไปมากกว่า risk ของการเมือง 6 ครั้งในอดีตนะครับค่าเฉลี่ยมันจะลงมาสัก
ครับ
9.2% แล้วก็ risk premium ดีดมา
ครับ
80 basis point แต่รอบนี้มันดีดมา 120 หุ้นลงมา
อืม
14% มันเลยเป็นภาพที่มันแยกไปแล้ว
ฮะ
เพราะฉะนั้นผมจะบอกภาพนี้ครับว่าด้วยอิทธิพลของดอลลาร์ที่กำลังอ่อนค่าต่อเนื่อง
อืม
ด้วยวงจรดอกเบี้ยขาลงของสหรัฐที่กำลังจะ
ครับ
ลงในช่วงไตรมาส 3 เป็นต้นไปและรอบของการลง
ครับ
cycle นี้เนี่ยมีการประเมินว่ามันจะเป็น long term นะครับ rate cut cycle ไปอีก 7-8 ครั้งดอกเบี้ยนโยบายสหรัฐจะลงมาที่
อืม ครับ
3 ถึง 2.75 ยังไงก็ตาม EM Asia จะ outperform ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นบ้านเราเองเนี่ยไม่ต้องบอกว่าคาดหวัง fund flow อะไรมากมาย มันจะเป็นการกลับสถานะแบบค่อยเป็นไป เพราะว่าเรายังมีความเสี่ยงภายในนะครับ
ครับ
ตลาดจะเป็นฝั่งของการที่ค่อยๆฟื้นตัวมากกว่าครับ
อืม
แถมไปนิดนึง ตอนนี้นะครับดัชนี MSCI EM กับMSCI Thailand อ่ะมันจะเป็น
ครับ
PE ปิด gap ไปเรียบร้อยแล้วครับ เดิมทีเนี่ยเราโดน de-rating มาเรื่อยๆเลย เมื่อก่อนเราจะ
อืม
average สูงกว่า EM เอเชียประมาณ 4 เท่าถึง 5 เท่า
ฮะ
ตอนนี้เราลงมาเท่าเรียบร้อยแล้วลบ 2 SD นั่นหมายว่า
<chuckles> อืม
คุณโดน de-rate มาปิด gap เรียบร้อยแล้วนะครับเออนะครับ
เออ
อันนี้ก็เลยต้องบอกว่า แล้วดูในแง่ return นะครับ หลังวันที่ 9 เมษายนต้นมาเนี่ยตอนนี้หุ้นไทยขึ้นมา
ครับ
4% หุ้นดัชนี
อืม
MSCI ตลาดเกิดใหม่ในเอเชียขึ้น 30%นะครับ
อืม
มันเป็นรอบของการที่กลับสถานะกันอยู่ ซึ่งผมคิดว่าเป็นผู้ลงทุนสถาบันในประเทศนี่แหละ
อืม ครับ
ที่จะกลับสถานะนะครับ แต่ถ้าได้trade deal ที่ดี foreign จะเข้ามาด้วยครับ
อา
นะครับ ให้ไอเดียประมาณนี้คือเป็นรอบของการฟื้นตัวของตลาดหุ้นไทยครับผม
โอเคได้
ครับ
worst case downside ก็ไม่เยอะแต่ยังพอลุ้น upside ได้จากหลากหลายประเด็นเดี๋ยวต้องรอดูบทสรุปเรื่องของการเจรจากันอีกทีนะครับก็ให้ไว้เป็นไอเดียและกลยุทธ์เผื่อคุณผู้ชมจะเอาไปลองปรับพอร์ตในช่วงวันนี้หรือว่าช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยนะครับหรือใครจะเลือกถือข้ามไปแล้วก็ไปลุ้นกันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกก็ได้วันนี้ขอบคุณพี่เอ็ดดี้มากนะครับให้ความรู้กันขอบพระคุณครับ
ยินดีครับ สวัสดีครับผม